ตำรวจออกได้แล้วเนี่ยเขาพูดเลยตำรวจออกฟังหน่อยสินี่ผบเก่านะ นี่ผบเก่านะตำรวจผบเก่านะให้กลับบ้านหน่อยเลย
ผบคาลิฟาเขาสั่งนะครับเฮีย
ตำรวจ
นี่ไงเงียบไปเลยเงียบ เงียบเงียบ
ตายตายตาย
ผบเงียบผบเงียบผบเงียบ
ช่วยพี่กำลังไปช่วยแข็งใจไว้ ทันไว้พี่กัดทันไว้
จะไปขาลูกซอง
รถสี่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 ปะ รถสี่ร่วง
ออกไปนะครับศพอ่ะอยู่ตอนนี้อยู่ตรงปั๊มไดโนเสาร์นะครับตอนนี้
ไม่ตายไม่
ยังแต่
ตายไม่ตาย
ไกลแล้วไปแล้ว
มาที่เยอะๆไประเบิดประตูทิ้งไว้คนนึงได้ปะแล้วก็ดันเข้าไป
มามาตลอดตลอดตรงวอสามมาบ้านหมดเลยตลอดวอสามมาบ้านหมดเลยมาบ้านหมด
ยิงก่อนยิงก่อนไว้ตำรวจ
ดันมาดันมา
ปลดไม่ได้ปลดไม่ได้
เฮ้ยบอลลอนวิ่งมาอีก
วิ่งขึ้นมาอีกวิ่งขึ้นมาอีก
บอลลอนหน่อยบอลลอนหน่อยบอลลอนบอลลอนวิ่ง
ปลดไม่ได้ต้องเข้าไปข้างในไปปลดข้างใน
ใครโดนล็อกใครโดนล็อกมานี่
บอลลอนมึงเดินเข้ามาได้ไหมมึงเดินเข้ามาดิ
ไม่ได้โอเคโอเค
ดันเลยดัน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 
ตายตรงนี้ตายเยอะมาก
ดูศพหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยครับตำรวจดันดันขึ้นไปช่วยเพื่อนหน่อยครับตำรวจตำรวจดันขึ้นไปช่วยเพื่อนดีเพื่อนนะครับตำรวจตำรวจดีเพื่อนนะครับตำรวจดีเพื่อนหน่อยตำรวจดีเพื่อน
เพื่อนหน่อยตำรวจ
ไอ้นี่ตายตรงนี้ มึงเห็นไหมปืนเขายิงฟรีเนี่ยมึงยิงปืนตำรวจยิงฟรีเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปืนระวัง
ตำรวจชุบเพื่อนได้หน่อยตำรวจขอบคุณครับชุบเพื่อนหน่อยครับตำรวจ
ดำมาหน่อยดำหน่อย
ฮิโรชิเอาเพื่อนด้วยฮิโรชิเอาเพื่อนด้วยเพื่อนตายฮิโรชิหยิบศพเพื่อนดิ
เพื่อนตลอดเพื่อน
ฮิโรชิเอาเพื่อนด้วยฮิโรชิเอาเพื่อนหน่อย
นี่กูอยากแทงผู้หญิงเสียงมันดังกลัว ไม่ได้แทงเลยควยแทงโดนตำรวจไอ้เหี้ย
ดันเข้ามาหน่อยดันดันดันเข้ามาหน่อยตำรวจดันเข้ามาหน่อยตำรวจตำรวจฟังกูดันเข้าไปตำรวจดันเข้าไปฟังกูดันเข้าไปดันเข้าไปในบ้านตำรวจฟังกูดันเข้าไปในบ้านตำรวจดันเข้าไปในบ้านตำรวจดันเข้าไปในบ้าน ตำรวจดันเข้าไปในบ้านเอาศพเข้าออกมาด้วยตำรวจดันเข้าไปในบ้านเอาศพเข้าออกมาด้วยตำรวจตำรวจเข้าไปในบ้านตำรวจเข้าไปในบ้านตำรวจเข้าไปในบ้านตำรวจฟังกูเข้าในบ้านตำรวจ เอาของเลยตีตายเอาของด้วยตำรวจฟังกูฟังกู
เพื่อนตำรวจเอาเพื่อนเอกตำรวจเอาเพื่อนตำรวจชุบเพื่อนด้วยตำรวจชุบเพื่อนตำรวจชุบเพื่อนเอาศพเข้าไปด้วยตำรวจ
เคลียร์หน้าบ้านให้หมดก่อนเคลียร์หน้าบ้านให้หมดก่อน ได้บอก
ไม่ตายไม่ตาย
ตรงนี้ตายตรงนี้ตายมาเอาศพเข้าไปดิเอาศพไปหน่อย
ตำรวจมีเพื่อน
เขาไม่รีเพื่อนเขาไม่รีเพื่อนมึงเอาศพเข้าไปหน่อย
ตำรวจกลับบ้านตำรวจกลับบ้านตำรวจตำรวจกลับบ้านออกออกตำรวจออกตำรวจ
ตำรวจออกได้แล้วเนี่ยเขาพูดเลยตำรวจออกฟังหน่อยสินี่ผบเก่านะ นี่ผบเก่านะตำรวจผบเก่านะให้กลับบ้านหน่อยเลย
ผบคาลิฟาเขาสั่งนะครับเฮีย
ตำรวจ
นี่ไงเงียบไปเลยเงียบ เงียบเงียบ
ตายตายตาย
ผบเงียบผบเงียบผบเงียบ
เพื่อนหน่อยฮิโรชิรีเพื่อนหน่อยเพื่อนตายหน้าบ้านอ่ะ
ตายหน้าบ้านอีกเพื่อนตายหน้าบ้านอีกวันนี้เนี่ยกูไปเอากูไปเอากูไปเอากูอยู่
คุยกันหน่อยเว้ย
กูตายเฮีย
ตำรวจชุบเพื่อนด้วย
สวยเต็ม
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
โอ้ยตาย
กลับมากลับมากลับมากลับ
เยอะครับเล่นปืนเยอะครับตำรวจค่อยๆเล่นครับ
อย่าเล่นปืนเยอะนะ ไอ้ลูกซองเยอะไป
ไปเพื่อนหน่อยไปเพื่อนหน่อยไปเพื่อนหน่อยไปเพื่อน
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถไปจุดเพื่อนหลังบ้านหน่อย
ตำรวจเล่นปืนเยอะส่งของด้วยตำรวจเล่นปืนเยอะส่งของด้วยตำรวจ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ส่งของด้วย
เฮ้ยเข้าไม่ได้นะ
ตำรวจดูเพื่อนด้วยตำรวจ
เบรกให้
มาแล้วครับเฮีย โอ้มาเต็มเลย
อะไรมึง
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ดูเพื่อนเยอะตำรวจ
อย่าลงนะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอเคเฮียวัดอีก
ประตูกูพุ่นหมดแล้ว
โอ้สาดสาดพังเลยเฮียกูไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมึงเล่นไม้ดิเขาเล่นมีดเยอะ
เฮ้ยเขาวิ่งเข้าบ้านไปคนนึงเขา
เข้าบ้านนะมี
เข้าบ้านเข้าบ้านไปพี่เข้าบ้านไป
สวยเอามาตบมาตบมา
กูอนิเมะมันไม่ใช่เหรอวะ กูอนิเมะมันปะเมื่อกี้เนี้ยทำไมตัวกูตายวะ
บ้านหน่อยมึงเห็นไหมมันมีตัวหลุดเข้าไปอ่ะมึงเข้าไปฆ่ามันดิในบ้าน
ตายมีปะ
ตายเราในบ้านตายเราในบ้านตาย
ดึงศพแยกมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
ดึงดึงต่อกูไปหน่อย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 
ดึงต่อหน่อยดึงต่อหน่อย
สวย
ดึงเข้าไปดึง
เฮ้ยตำรวจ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 เฮ้ยตำรวจตำรวจ
จุ๊บเฮ้ย
ยันไหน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 
ไปตายในบ้านเลยขอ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 
ไม่เออกูเมื่อกี้กูอนิเมะเขาแต่กูตายเฮีย
ไอ้นี่มันชุบลำนี่ว่ะไอ้นี่มันเป็นงานนี่ว่ะ ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ธรรมดาหรอกไอ้เนี่ย
ไปช่วยเพื่อน
แสงมัน
อย่าอย่าท
บล็อกไปแล้วปะ
นี่นี่นี่ไอ้ปอกเขียวเนี่ยไอ้ปอกเขียวจะไอ้เนี่ย
ไปช่วยนั่นน่ะ
สวยตาย
ไปตายตาย
ต้องทำ
เฮ้ยไปช่วยหน้า
ตายตายตายหมด
ไปช่วยหน้าหน่อยไปช่วยหน้าหยิบศพมาหน่อยพี่เดี๋ยวผมดูศพให้เดี๋ยวผมเข้าศพให้ พี่ชุบใครเนี่ยไม่พลาดนะ
จุบซิก้าจุบซิก้า
โอเคไม่พลาดนะ
กูจะกูว่าเขาบ้างเอาศพเข้าห้องน้ำเนี่ยนะ
โหลใครอีโมผมเมื่อกี้
เออเฮียมาอีโมมาอีโมสองคนอ่ะ
รั่วเลย
เดี๋ยวศพนี้เข้าห้องน้ำให้งั้นอ่ะ ไม่เอาดีกว่าแยกไว้เดี๋ยวหาย
เฮ้ยต้องมีคนคุมตรงนี้คนหนึ่งนะ
ผมคุมให้พี่ผมคุมให้ผมดูแลเพื่อนเอ็กซ์ก่อน
เขาน่าจะเออผู้ชายน่าจะ น่าจะนี่พี่มันน่าจะน่าเป็นจังหวะที่เตะศพ
สมัยวันวานที่เราเนี่ย
ไม่ไม่มีใครเอาเอาเอาซ่อมประตูมายัง ซ่อมประตู
ประตูนี้เราระเบิดเปล่า
ซ่อมประตูซ่อมประตูซ่อมประตู
จังหวะนี้ตอนเราต้องขับรถเข้าไม่ขับรถเข้าได้ไม่ใช่หรอตอนเราอ่ะ
โกโกโก
เออมันทำไมถึงไม่ขับรถเข้ากันมาวะ
มันชอบมันชอบแอบไอเนี่ยเข้ามาลอดช่องเข้ามา
ไปไปออกทางประตูซ้าย
จะต้องเวดากองอ่ะ
ประตูซ้าย
ช่วยดากอง เฮ้ย เฮ้ยมันจะลอดช่องทเวดากองอย่าเปิดนะ
โอ้ยคิดถึงจัดเลยนาย หล่อจัดเลยวันนี้ใส่หมวกสุดดำมาหล่อจัด
ตัวเขาดิ้นพันขา
อย่าอย่าให้เขาบักเข้ามานะ
ไม่ใคร
พี่อย่าพี่พี่ซิก้าพี่ซิก้าอย่าเพิ่งไปพี่ซิก้าอย่าเพิ่งไปรอรอช่วยอยู่ในนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
กูซันนี่ไอ้เหี้ยนี่มึงจำ
เขาจะเข้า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 โอ้โหมาเยอะ
เข้ามาเข้ามา
วางเบิดวางเบิดวางเบิดวาง
วางเบิดน้องเขาวางเบิดน้อง
เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย ซ่อมที่หาซ่อมที่หาซ่อมซ่อมตู้
ตายตายตายน้องตายตาย
ไปสุดไป ฮัลโหลไปหยิบที่ซ่อมประตูให้หน่อยพี่นะพี่พี่จับจีบไปหยิบที่ซ่อมประตูในบ้านมา
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
ไปหยิบที่ซ่อมประตูหน่อยนะพี่ฝากพี่อ้วน
ซ่อมประตูไหมเนี่ยกำลังจะไป
โอเคโอเคอ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ชุบฟรีเลยอ่าได้
ไม่ติดไว้
อ่าเอ็กเกิดเอ็กเกิดเอ็กเกิดเอ็กเอ็กอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้เอ็กเกิด
นอกนอกนอกบ้านทะลุไปนอกบ้านเปล่า
โอ้โหจอรอเต็มเลยไอติมอยู่ไหนวะไอติมตายวะ
จักว่า ไม่เห็น
ไอโลฮาน
หลังบ้านเปล่าพี่
โลฮานมา
เข้าห้องน้ำดีกว่ามั้ง
เออเข้าห้องน้ำไหม เราขนเข้าเราขนเข้าห้องน้ำไหม
ไม่เนี่ยเดี๋ยวซ่อมก่อนแป๊บนึง
ช่วยขนเข้าห้องน้ำปะ
รีแพร์รีแพร์รีแพร์
ฮัลโหลศพเอ็กไปไหนอะศพเอ็กเพื่อนผมอะ
ไม่รู้หรอก
เมื่อกี้มันชุบอะมันชุบตรงเนี้ยพี่มันหายไปเลยนะ
มันชุบไม่ติดหรือเปล่า
โอเคแต่ศพมันหายนะถ้ามันเกิดมามันชุบหมดนะ
ไม่รู้ว่าไปไหนก็ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย
ปล่อยมันมา
ไปดูหน้าบ้านไปดูหน้าบ้านไปดูไปดูหน้าเฮาส์
ก็ไม่ก็ดูไปที่โซนเอ้ย
เอฟเอฟเอฟ
ไปไหนแล้วน้อง
ดูดูรอบบ้านนี่ไงพี่เดี๋ยวเผื่อเผื่อมันแอบชุบอ่ะ
อย่าเอาศพเขาใกล้ๆประตูนะมึงเอามึงเอาออกออกมาจากไกลๆประตูเลย
รวมรวมตรงกลางรวมตรงกลางหน่อยอ่าไปเอามาจากไหนเนี่ยไปเอามาจากไหนเนี่ยขออนุญาตขออนุญาตเช็ค
เอาน้องคนไหนคนไหนฆ่าในบ้านบ้าง
ศพเนี้ยศพเนี้ยแหละศพเอ็กเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไรปล้นได้หรอกกูดูทรงอ่ะของตำรวจฮะมีแต่เงินแต่อะไรกัน
จกได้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 
ไม่มันจกจกได้หมดเลยไหมเอางี้ก่อน
ปล้นไปเลยปล้นไปเลยปล้นไปเลย
ปล้นได้หมดเลยป่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอตัวที่ตายในเขตบ้านเท่านั้นนะ
โอ้นี่นะตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
แล้วตัวไหนเอ้ย
จำไม่ได้
หมอเนี่ยหมอเนี่ย
มึงจะไปวางผมทำไม
ไอหมอเนี่ยตัวแหลมเลย
ปล้นเลยตัวที่ตาย
ไอ้หมอ
ชุดใช่มันมีหมอหลายคนนะมันใช่ปะเนี่ย
ไม่รู้หรอก
หมอตัวแหลมเลย
ปล้นได้เหรอวะตำรวจอ่ะ
ไม่ถ้าถ้าเขาตายในเขตบ้านก็ได้
ไอ้หมอ
ปล้นได้ปล้นได้ตอนนี้
ไม่ใช่กูครับเขาหมายถึงหมอหมอจริงๆครับไม่ใช่กูมันดูแหม่ทำเป็นขำ
มันมีตัวแหลมอยู่มันมีมันมีตัวแหลมอยู่มีตัวแหลมอยู่
พี่
อย่าปล้นกันมั่วนะ
มันมีตำรวจ
ถ้าใครอยู่ตายข้างนอก
ตำรวจที่ตายข้างนอกอะ
ถ้าโดนปล้น
เออคนไหนคนไหนตายข้างนอกขอพูดมานะ
เนี่ยคนไหนตาย
ตำรวจตำรวจ
ไม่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 ต้องปล้น
หมดเลยดิเฮีย
มันไม่ต้องปล้นก็ได้นะเว้ยเขา
ครับ
เออปล่อยปล่อยกันได้นะ
เขาไม่บอกนะ
คุณตำรวจเขาขอพูดมาครับ
เผื่อเขาเผื่อเขาไม่บอกแล้วกันนี่นะ
ขอข้าวหน่อยเรื่อง
ครับ
เออเขาไม่บอกโดนนะซวยนะเฮีย
ครับผบ
บอกด้วยนะบอกด้วยนะไม่บอกนะไม่พูดนะถามมานะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เขาไม่ได้ตายในเขตบ้านบางคน
ไม่ได้ตายในเขต
เขาไม่ได้ตายในเขตบ้านมันมันแยกยากมันแยกยาก
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นนะปล่อย
มันแยกยากเว้ย
พี่หมีเนยหมีเนยน่ารักจัดเลย
ผมดึงระเบิดมาแล้วแต่ผมจำได้ว่าผมฆ่าเขาในบ้านไม่รู้ว่าเขาเด้งไปนอกบ้านมาหรือเปล่า
กูอยากกูจะได้หมีเนยอ่ะน้องดูดิ
รักแรกมันแยกยาก
นะครับคุณตำรวจขอโทษนะครับ
ดูหมีเนยดิตัวน่ารักปะ
แล้วได้รักเธอครั้งแรกอ่ะ
เนี่ย
เอาง่ายๆนะคุณตำรวจอ่ะน่ารักทุกคนแหละ
นะ
แต่เอ็กไม่ค่อยน่ารักกับกูเท่าไหร่เลยวะจำไม่ในใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนเราตี
ไฟกับตำรวจอย่างนานไฟไฟกับสายสี่เท่าไหร่น้องโอโซน
โอ้โหไฟกับตำรวจตำรวจตึงนะเอาตรงเลยไฟกับสายสี่แป๊บเดียว
อร่อยหมดนะกูไปเอาข้าวมากินแต่ว่ากูหิวข้าว
ฮะเลขอะไรอ่ะ
ไม่ข้าวโอซีอ่ะเนาะ
อ๋อเหรอโทษโทษนึกว่าจะกินในนี้
ไม่มันมีข้าวอยู่ในตู้อยู่นี่หยิบได้
อ๋อก็มีสองกล่องไหมจะเอา
กินดิตู้กินเยอะๆอ่ะตู้อ้วนได้ป่ะล่ะน้อง
ว่าพี่เจเหรอ
ไม่ใช่
บอกนะฟองนะ
จะไปกล้าว่าน้องชายพี่วะ
เหี้ยตำรวจตรงนี้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบนายนะ
ขอกินข้าวหน่อยเด้อ
พร้อมศพ ทำไมผมรู้สึกว่าตำรวจ
ตำรวจตรงนี้มัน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 เรียกกลับหรือเปล่าวะตอนแรกมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
พอลงน้องพอลง
หอต้อมหอต้อม ตำรวจตอนแรกมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอเฮียมันตอนนี้มันเหมือนแค่นี้
เขาออกเขาออกเขาออก สั่งถอยทับเลย
ยังหน่วงเลยเฮีย
อันนี้คือลากต่อไม่ได้แล้วนี่
เป็นไงนะพี่
เอ้ย
อ๋อหลุดเหรอ
เซ็ตของตู้ตู้บนได้เลยใช่ปะ
สีแดงเยอะเลย
ไอ้เดนนี่เซ็ตของตู้บนได้เลยใช่ปะ
ใช่ครับใช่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 
ให้ดูนะครับ
ได้ครับได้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 เดี๋ยวส่งให้ดูนะ
ไออันนี้ต้องตำรวจต้องไปรีโรงพยาบาลไหนครับ
เท่จัดเลย
บ้านนอกเมืองครับ
อันนี้หมดจริงไหมเนี่ยหมอ
จริงครับจริงจริง
แป๊บนึงนะมันมีมันมีศพมันมีศพ
ทิ้งก่อน
มีคนขับฮอตำรวจหรือเปล่าคะ
มันมีถุงไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ค่ะมันมีห่อห่อออกได้ไหม
เอาห่อให้หมอนะ
โทษทีครับเอาห่อออก
นี่ต้องเอาห่อให้หมอเหรอ
หมอครับ
ไม่ไม่ไม่
นี่ก็มีครับ
หมอต้องให้เรา
ห้องน้ำก็มีครับ
หมอเขามาเอาศพไปเฉย
รบกวนอุ้มศพตลอทั้งหมดในบ้านออกมาให้หน่อยครับ
หมอครับตรงนี้ก็มีครับ
ห่อใครอ่ะ
ห่อใครไม่รู้แต่ว่าเอาออกไม่ได้
หมอ
เฮ้ยหมอ
อย่าพึ่งพี่นิโมพี่นิโมมันมีห่อมันมีห่อเอาห่อออก
เอาหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
ไม่ขอห่อไว้ก่อนเอาห่อมาก่อนมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
เออโอเคโอเคเขาโอเคหมอมี
เจ๊แบบไปต่อ
หมอหมอครับฝั่งนี้ครับหมอ
มีห้องน้ำด้วยครับหมอ
ไหวแล้วพี่ฟ้ามันขับพอมาเนี่ย
รอก่อนรอก่อนโอ้ยเพื่อนออกอยู่หมาออกอยู่เฮียฟ้า
โหลขึ้นรถได้ไหมเพื่อนขึ้นขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถได้ไหม
อย่าเล่าเลยครับคนดูไม่เอาไม่เอาเพราะพี่ไม่อยากฟังอ่ะ เออ
ครับให้มา
มันแบบมันไอ้นี่เว้ยเอาจริงมัน
ในกี่นาทีน่ะ
เออ
ประมาณสิบนิด
กูหายไป
ปล่อยละ
พอนึกถึงแบบไอ้เหี้ยถ้าเป็นลูกกูขึ้นมา
หน้าบ้านเขาอีกนะเขาเขา
ไม่เอาอย่าไม่ไม่แค่
ห้าสี่ศูนย์หนึ่งห้าสี่
แค่เสียใจก็พอละ
ผู้หญิงเขาแหละ
ชายนี่ไว้ก่อนเลย
แบร์กับใบเฟิร์นยืนรออยู่ในนั้นก่อนนะพี่เอาอันนี้กรุ๊ปกรุ๊ปแรกไปส่งมาเขาจะได้รีกัน